กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะฮะและในวันนี้เนี่ยผมกลับมาอยู่ใน WorldBox God Simulator นั่นเองท่านผู้ชมซึ่งผมเนี่ยจะทำการเอา4เผ่าพันธุ์เนี่ยมาโจมตีกันนั่นเองคือมีเผ่าไฮยีน่าเผ่าหนูเผ่าอาปาก้าแล้วก็เผ่าคาปิบาร่านั่นเองท่านผู้ชมคือเป็น4เผ่าพันธุ์นี้เราจะมาดูกันว่าเผ่าพันธุ์ไหนเนี่ยจะเป็นเผ่าพันธุ์ที่แข็งแกร่งที่สุดนั่นเองท่านผู้ชมก่อนอื่น ไฮยีน่าเอาไว้สักประมาณมุมนี้ เอาไว้สักประมาณ30ตัว ถึงไหม28 29 30แล้วก็เผ่าหนูเอาไว้ตรงนี้ สักประมาณ30ตัว27 28 29 30แล้วก็เผ่าอาปาก้าเอาไว้มุมนี้ เอาประมาณ25 26 27 28 29 30โอเคแล้วก็เผ่าคาปิบาร่าเป็นเผ่าที่ผมเชียร์ที่สุด <laughs> 30ตัวพอดีมา มันถึงเวลาแล้วของ4เผ่าพันธุ์นี้ในการเริ่มต่อสู้กันนั่นเองเอาเป็นว่าระหว่างเริ่มผมเริ่มสักประมาณคูณ20ก่อนแล้วกันนะคูณ20อะลองดูสิ ตอนนี้เนี่ยเผ่าไฮยีน่ามีชื่อว่าอะไรอ่ะ ยิกกิกกางกุกิกอะไรวะ <laughs> อ่านยากอ่ะส่วนเผ่าคาปิบาร่าชื่อว่า เอซา ส่วนเผ่า เผ่าอะไรวะมันชื่ออัลปาก้า โดโมยใช่ไหมผมอ่านถูกเป็นโหอ่านยากมากส่วนเผ่าหนูเนี่ยมีชื่อว่าแม็กซิม โอเคผมคิดว่าผมน่าจะอ่านถูกนะเผ่าหนูส่วนเผ่าอื่นเนี่ยผมไม่รู้ว่า <laughs> ผมอ่านถูกหรือเปล่าเพราะว่าอ่านยากมาก ตอนนี้เนี่ยเผ่าหนูพัฒนาเร็วมากเลยนะ คือดูอาณาเขตไปไกลมากส่วนเผ่าอัลปาก้านี่ก็มีประชากรเนี่ย70คนแล้วเท่ากับเผ่าหนูเลยส่วนเผ่าไฮยีน่าเนี่ยมีน้อยสุดมี55 56คนคือประชากรลดลงเรื่อยๆทำไมอ่ะ คือมันไม่เพิ่มเพราะว่าอะไรไม่อันนี้ผมไม่แน่ใจส่วนเผ่าคาปิบาร่ามีประชากร80คน คือผมคิดว่า3เผ่าพันธุ์นี้เนี่ยน่าจะสูสีกันส่วนเผ่าไฮยีน่าเนี่ยน่าจะแตกพ่ายเพราะว่า <laughs> ประชากรเนี่ยตามไม่ทันท่านผู้ชมเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมเนี่ยเปิด Super Sonic Speed สักหน่อย เปิด Super Sonic Speed เปิดมาแล้วก็เริ่มเลย Super Sonic Speed มาดูซิว่า ใครจะเป็นเผ่าพันธุ์ที่แข็งแกร่งที่สุดนั่นเองท่านผู้ชมตอนนี้เข้าสู่ปีที่30แล้วประชากรของเผ่าหนูเนี่ยมีทั้งหมด150 60แล้ว60คนส่วนเผ่าอัลปาก้าเนี่ยมี160คนพอๆกันจริงๆเผ่าอัลปาก้าเนี่ยพัฒนาพอๆกับเผ่าหนูเลยนะส่วนเผ่าคาปิบาร่าเนี่ยรองลงมาแล้วก็รองลงมาเป็นอันดับสุดท้ายเนี่ยจะเป็นเผ่าไฮยีน่านั่นเองท่านผู้ชมและเหมือนว่าผมเนี่ยจะลืมหนึ่งอย่างคือเป็นยุคแห่งอะไรเนี่ย <laughs> ยุคแห่งน้ำตาอันนี้ยุคแห่งน้ำตาอันนี้คือยุคอันนี้ยุคอะไรอะ ยุคแห่งความหวังเอ้ยได้เราไม่ต้องแบบว่าหยุดยุคก็ได้ยุคแห่งจันทราโอเคไม่เป็นไรผมไปตามยุคตามสมัยแล้วกันนะ รอบนี้เราจะไม่สตอมยุคเอาไว้ผมจะไปตามยุคตามสมัยเลยมาดูซิว่าเผ่าพันธุ์ไหนเนี่ยจะอยู่ดีที่สุดก็คือแบบว่าจะฟุ่งเฟือง <laughs> ต้องบอกว่ารุ่งโรจน์มากที่สุดฟุ่มเฟืองอะไรก็ไม่รู้ผมพูดอะไรของผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะท่านผู้ชมเป็นว่าตอนนี้ ประชากรของเผ่าอาปาก้า มี 400 คือนำเผ่าหนูไปแล้ว คือตอนนี้เนี่ยดูการพัฒนาของแต่ละเผ่าพันธุ์ไปก่อน เฮ้ย เหมือนว่าเผ่าพันธุ์ไฮยีน่าเนี่ยจะมีการสร้างกองเรือแล้วนะ ส่วนเผ่าพันธุ์คาปิบาร่าเนี่ยเหมือนว่าจะยังไม่มีใช่ไหมอ๋อมีแล้วนี่ไง เผ่าพันธุ์หนูอะเผ่าพันธุ์หนูก็มีแล้ว คือทุกเผ่าพันธุ์เนี่ยมีเรือเป็นของตัวเองหมดแล้ว แต่ว่า ยังไม่สามารถไปไหนได้ เพราะว่า <chuckles> มันปิดไว้หมดเลยของผมเนี่ยปิดไว้หมดทุกที่นะฮะ คือปิดไว้ไม่ให้ขับเรือไปได้ คือทำอะไรไม่ได้มีเรือแล้วก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดีนั่นเองท่านผู้ชม และในตอนนี้เนี่ยเข้าสู่ปีที่ 290 แล้วท่านผู้ชม เอาเป็นว่าผมเนี่ยทำการดูหัวหน้าเผ่าของแต่ละเผ่าสักหน่อยดีกว่า ว่ามีความสามารถอะไรบ้าง คือก่อนอื่นเอาที่เผ่าอาปาก้าก่อนเลย ดูซิ ราชา มีซ้อมสกิน เกาะเนี่ย-5มีอ้วนฉุ มีดึงดูด ดึงดูดนี่คืออะไรอะหล่อ <chuckles> หล่อ handsome อะไรประมาณนี้ป่ะ ส่วนอันนี้อัจฉริยะ อันนี้ก็พอได้อยู่ แล้วก็มีภูมิคุ้มกัน มีในส่วนของเตี้ยมอต้อ แล้วก็ทรงปัญญา น่าจะแก่แล้วนะ มีทรงปัญญา มีฟันทองคำฮะ น่าจะปกติ ส่วนของเผ่าหนู เผ่าหนูนี่เป็นยังไง เผ่าหนูนี่เหมือนว่าจะมีอัปลักษณ์ มี อ๋อ อันนี้เป็นแบบว่าจุดชนวนสงครามเหรอประมาณนั้นป่ะ แล้วก็มีโง่ มีอ่อนแอ มีว่องไว ยักษ์ใหญ่ คืออ่อนแอกับยักษ์ใหญ่ โอ้ <chuckles> มีจริงใจฮะ มีสายตาสั้น มี อ๋อ อันนี้เพิ่มเลือด เพิ่มเลือด 50% มี hard skin มีบวกเกราะเนี่ย 5 แล้วก็อ้วนฉุ แล้วก็ฟันทองคำนั่นเองท่านผู้ชม คือไหนดูของไฮยีน่า ไฮยีน่า มีเตี้ยมอนต้อ มี soft skin มีอายุยืน มีดึงดูดนะฮะ มีจุดชนวนอีกแล้ว มีทรงปัญญา แล้วก็มีฟันทองคำ ส่วนคาปิบาร่า คาปิบาร่า ตัวโปรด สงบจริง สงบจริง มีทำให้พึงพอใจ มี hard skin อุ้ยเพิ่มเกราะ อ่อนแอ มีโง่ มีอัปลักษณ์ โอ้โห ตังกระด้วย คืออันนี้เพิ่มเลือด 50% ไม่อ่อนแอแล้วนะ <chuckles> มีฟันทองคำนั่นเอง เอาเป็นว่าในตอนนี้เนี่ยมันน่าจะใกล้ 300 ปีแล้วท่านผู้ชม ผมทำการทำให้ทุกฝ่ายเนี่ยเกลียดขี้หน้ากันดีกว่า เกลียดขี้หน้ากัน เกลียดขี้หน้ากันทุกคน เกลียดขี้หน้ากัน เกลียดขี้หน้ากัน คือเกลียดขี้หน้ากันแล้วตอนนี้ เฮ้ยเดี๋ยวนะ อย่าบอกนะว่าเผ่าทั้งสองเผ่านี้มันสู้กันได้หรือยังไง คือผมทำให้เกลียดขี้หน้ากันแล้ว ตอนนี้ทุกเผ่าเกลียดขี้หน้ากันแล้วทุกคน แต่พอผมทำให้เกลียดขี้หน้ากันเนี่ยประชากรลดไวมาก คือดูเผ่าหนูประชากรเนี่ยลดเพิ่ม <chuckles> เอาเป็นว่าเดี๋ยวหมดยุคแห่งจันทราเนี่ยผมจะทำการเปิดทางให้ทั้ง4เผ่าพันธุ์เนี่ยโจมตีกันแล้วท่านผู้ชม เพราะว่ามันน่าจะ ได้แล้วนะ ผมคิดว่ามันรอมานานแล้วตอนนี้เนี่ย317 ปีแล้ว รออีกสักแป๊บหนึ่งแล้วกันนะ คือตอนนี้เหมือนว่า คือทำอะไรกัน ไปดูสิพัฒนากันไปถึงไหนแล้ว ผมคิดว่าพัฒนากันไปไกลอยู่นะ 4เผ่าพันธุ์นี้ อันนี้คือเผ่าอาบาก้า คือพัฒนากันไปเร็วมาก ตอนนี้เนี่ยเราทำได้แค่รอ คือยุคนี้มันอีกนานไหมอะ น่าจะอีกประมาณไม่รู้นานหรือเปล่าท่านผู้ชม อีกสักแป๊บนึงว่าอ่ะหมดพอดี หมดพอดีอันนี้อะไรอะยุคแห่งความวุ่นวาย ยุคแห่งความวุ่นวายเหรอ ยุคแห่งความวุ่นวายเนี่ยเขาบอกว่ามันจะเป็นยุคที่เต็มไปด้วยเลือดและก็ความตายบนโลกที่มีแต่ความวุ่นวายอะไรประมาณนี้ ในช่วงเวลาที่มีสงครามการทำลายล้างนั้นการดำรงชีวิตให้รอดมันเป็นเรื่องยากลำบากในทุกวันจุดจบของโลกเหมือนใกล้เข้ามาในทุกขณะแล้วเฮ้ยพอดีเลย ไหนๆก็ยุคแห่งความวุ่นวายแล้วเราก็เปิดทางสงครามเลยแล้วกันนะ ยุคแห่งความวุ่นวายมาพร้อมกับสงครามเสมอ เอาตรงนี้ออกไป ตรงนี้ออกไปก่อนตรงนี้ทางเรือทางเรือ ตรงนี้ออกไปด้วย ทางเรือ ตอนนี้ยุคแห่งความวุ่นวายมันถือกำเนิดแล้วเพราะฉะนั้น มันจะเป็นสงคราม ที่ดีมั้งไม่รู้เหมือนกันตรงนี้ก็เอาออกไป อันนี้ออกไป ประมาณนี้ประมาณนี้คือแล้วตรงกลางตรงกลาง นี่เดี๋ยวเอาอันใหญ่ขึ้น ลงไป อันนี้ตรงกลางแล้วก็ลบทางด้านบนลงมา คือตอนนี้เนี่ยผมต้องบอกเลยว่า มันถึงเวลาแล้วฮะในการเปิดสงคราม แบบเต็มรูปแบบ ตอนนี้เข้าสู่ช่วงสงครามดูทันไหมวะกูเดี๋ยว <chuckles> ดูไม่ทันเอาสักประมาณ20ก่อน คือใครตีใครก่อนอันนี้ยังไม่แน่ใจเหมือนว่าเผ่าหนูเนี่ยจะมาโจมตีของเผ่าอาปาก้าก่อน คือดูดิ โอ้โหดูประ <chuckles> ชากรแบบหนาแน่นแล้วเหมือนว่าเผ่าอาปาก้าเนี่ยจะรับในส่วนของเผ่าไฮยีน่าด้วย คือตรงนี้เป็นเขตชายแดน ส่วนเผ่าหนูก็โจมตีแล้วคือเผ่าคาปิบาร่าทำอะไร เผ่าคาปิบาร่าก็โดนเผ่าหนูโจมตี เหมือนว่า เผ่าอาปาก้าจะมายึดตรงนี้ไม่ใช่เผ่าอาปาก้าถูกแล้วเผ่าอาปาก้า <chuckles> จะยึดในส่วนของเผ่าไฮยีน่าตอนนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าผมสับสนไปหมดแล้วท่านผู้ชมเหมือนว่าเผ่าอาปาก้าเนี่ยจะพยายามยึดตรงนี้นะ ส่วนเผ่าโอ้โห เผ่าคาปิบาร่าของผมคือโดนยึด <chuckles> โดนเผ่าหนูยึดตรงนี้ไปแล้ว คือจะรอดไหมเนี่ย หรือว่าสองเผ่าสุดท้ายที่จะเหลือรอดเนี่ยอาจจะเป็นเผ่าหนูกับเผ่าอาปาก้าหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจแต่ว่าตอนนี้เผ่าคาปิบาร่ากำลังจะแตกพ่าย คือยึดตรงนี้เผ่าคาปิบาร่ายึดคืนมาแต่ว่าตรงกลางเนี่ยจะโดนแล้วนะ คิดว่าไม่น่าจะรอดเรียบร้อยเผ่าหนูเรียบร้อย ตอนนี้เนี่ยเผ่าคาปิบาร่าล่มสลายแล้ว เหลือเผ่าไฮยีน่าเผ่าหนูแล้วก็เผ่าอาปาก้า คือเผ่าหนูมีประชากรทั้งหมด 1,000 กว่าคน โอ้ my god แล้วตรงนี้เผ่าสีแดง สีแดงนี่น่าจะเป็นอาปาก้า คือมายึดตรงนี้เลยเหรอโอ้โหยึดไกลมากเลยนะ คือมันตีแบบตีเผ่าหนูใช่ไหมหรือว่าเผ่าอาปาก้าอาจจะมีโอกาสชนะไม่แล้ว <chuckles> โดนยึดตรงนี้คืนโดนเอาทางด้านบนคืนส่วนเผ่าไฮยีน่าไม่ได้ทำอะไรเลยเหรอเนี่ยเอาเป็นว่าเดี๋ยว Super Sonic Speed สักหน่อย ดูสิ ว่าใครเนี่ยจะเป็นเผ่าที่แข็งแกร่งที่สุดใน4เผ่าพันธุ์นี้ และในตอนนี้เนี่ยเข้าสู่ปีที่ 400 แล้วฮะ ซึ่งยังไม่มีใครเป็นผู้ชนะนะตอนนี้ แต่ว่ามีคนเนี่ยที่ <laughs> ล่มสลายไปแล้วนั่นก็คือเผ่าคาปิบาร่านั่นเอง ตอนนี้เนี่ยเหลือเผ่าไฮยีน่าที่คิดว่าน่าจะล่มสลายเป็นเผ่าต่อไปท่านผู้ชม คือ ประชากรเหลือ 100 กว่าคนแล้ว เผ่าไฮยีน่า เหลือประชากร 100 เอ้ย เดี๋ยวนะเผ่าหนูมาโจมตีเผ่าอาปาก้า คือแย่แล้วเผ่าอาปาก้า แต่งพ่ายแน่ๆ คือไม่น่าจะรอดนะ ดูจากการโจมตีของเผ่าหนูแล้ว คือแต่ว่าเผ่าอาปาก้ายังมีทางด้านนี้อยู่ท่านผู้ชม แต่ก็ไม่รอดอยู่ดี เพราะว่าเผ่าหนูเนี่ยน่าจะโจมตี คือเผ่าหนูยึด <laughs> ยึดตรงนี้กระจุยเลยอะ คือยึดแบบแหลกลาน เผ่าหนูนี่โหดมากเลยนะ ตอนนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่า อ่ะ เดี๋ยวนะ อันนี้เผ่าอะไรอะ ยิงกิก อันนี้เผ่าอะไรอะ ตัวอะไรวะเนี่ย คือเป็นเผ่า undead แล้วเหรอ กลายเป็น undead หรือยังไง คือเผ่าอะไร <laughs> อันนี้ผมไม่รู้อะท่านผู้ชม โผล่มาจากไหนผมยังไม่รู้เลยเนี่ย <laughs> เหลือประมาณ 20 กว่าคนฮะ แต่ผมคิดว่าเผ่าหนูเนี่ยน่าจะเป็นเผ่าที่แข็งแกร่งที่สุดแล้ว เพราะว่า เรียบร้อย ตอนนี้เนี่ยสงคราม Insanity of Maxim ได้จบลงแล้ว ตอนนี้เผ่าที่ชนะเนี่ยจะเป็นเผ่าหนูนั่นเองท่านผู้ชม คือบอกได้เลยว่าเผ่าหนูตอนแรกผมไม่คิดว่าจะเป็นเผ่าที่ชนะ แต่ว่าพอมาศึกสุดท้ายเนี่ยต้องบอกเลยว่าเผ่าหนูเนี่ยแม่งของจริงท่านผู้ชม โอเคฮะสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้เนี่ยสวัสดีครับ